มื้อนี้มาอุดหนุนตาเด้อจ้ะอยู่ตลาดลาว
ครับ แก้วใหญ่ๆ ครับ 20 บาท
จ้ะ อ้อยพันธุ์หยังตา
สุพรรณบุรี 50 ครับ
โอ้
ปลูกเอง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
โอ้
ใส่แต่ปุ๋ยคอก
หอมหวาน
ครับ
โอ้
บ่เชื่อลองซิมมันก็ได้
จ้ะ มาอุดหนุนตาอยู่นี่เด้อจ้ะ ตลาดลาวเด้อจ้า เนี่ย สุพรรณบุรี 50 พุ้นนะ พุ้นนะ ขายดีเด้อจ้าเนี่ย โอ้ พุ้นนะ ตาเอามาตั้งหลาย
ผมมาฮอด ผมมาหีบมื้อเช้านี่
จ้ะ
ผมบ่ได้หีบมาแต่บ้าน
โอ้
ที่ซุ้มในขวดน่ะก็หีบมาแต่บ้านอยู่ โอ้ เฮ็ดตอนตี 4 นั่น
จ้ะ
ถ้าเขามาเฮ็ดอยู่นี่มันจะบ่ทัน
แม่นอยู่
ผมเลยหีบเอาอยู่บ้านแล้วก็ปอก
ตลาดเปิดนี่ตั้งแต่เริ่มจักโมงนี่จ้ะ
เปิดนี่คือจัง 8 โมงเปิดได้ ขายได้
แล้ววายจักโมง
ตอนกลับบ่ครับ
จ้า ตลาดวายจักโมง
วายประมาณบ่ายโมงบ่าย
โอ้ อยู่ได้เกือบเบิดมื้อว่าซั่นเถาะจ้ะ
ครับ ออกจากนี่
จ้ะ
ที่ต่อไปอำเภอบุงข่า
จ้า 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 โอ้ ขยันหลายนี่ เดี๋ยวน้องบัวชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
ไปยังน้ำอ้อยอยู่บ้านเฮาหวานแบบหวาน หวาน หวาน หวานตัดขาเลย
น้องบัวชิมเบิ่งเป็นจังได แซ่บบ่ของตา แซ่บหลายบ่
แซ่บหลายอะ
ชื่นใจเนาะ
หวานพอดี
ถ้าได้ตัวนั้นมาตัดให้แซ่บกว่านี้
ตัวใดจ้ะ
พันธุ์สิงคโปร์
โอ้ ตัดกัน
สิงคโปร์น้ำผึ้งหีบใส่กันเลย มันจะกินนุ่มกว่านี้เข้าไปอีก
สูตร
แต่ผมหาบ่ได้
อ๋อ จ้ะ สูตร
จ้า
จ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เอาคำนี้แหละจ้า จ้า จ้า ครับ จ้า สวัสดีค่ะ